วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวการตายของ
มันไม่รู้
อืม
ตอนนั้นเพื่อนเราร้องไห้ไปครั้งนึงแล้ว สัญญากันไว้แล้วมันก็จะไม่เป็นจริงนะคะ สัญญากันไว้ว่า มาร์เกโลต้องอยู่กับพี่ไปตลอดไป ห้าม ห้ามตาย ห้ามไปไหน แล้วตอนที่หนูโตแล้ว จะเอามาเลี้ยงเป็นเพื่อนด้วยใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่เป็นจริงแล้วนะคะ ในนี้มีสองตัวนะ มีมันเมโลกับ ใครก็ไม่รู้นะลืมไปแล้ว แต่ตอนนี้เราจะเอาดอกอะไรก็ไม่รู้ มาใส่ให้น้องนะ เพราะว่าน้องเป็นคนที่เรารักมากๆเลยใช่ไหมเราดาว ใช่ไหม
อืม
ไปเกิดใหม่นะ เกิดใหม่เป็นแมวนะ
เราจะไปเยี่ยมตัวอื่นที่ตายอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ฝังไว้ตรงไหนบ้าง
ทุกคนยังจำน้องโดนัทได้อยู่ไหม ที่ตายไปแล้วอ่ะไปดูศพน้องไหม
เราจะ ไม่มีการรายการถ่ายแมวอีกแล้วนะคะ จะมีแต่รายการถ่ายหมาแล้วเนาะ เพราะว่าแมว
มีแค่แมวตัวเดียวนะคะที่ที่ที่ยังไม่ตายนะคะ ชื่อฝอยทองนะคะ
มันไม่โดนวางยา เพราะว่ามันอะ
หนีทันนะคะ
มัน มันท้อง มันไม่โดนวางยา มันท้องมันจะนอนอยู่แต่บ้าน
มันจะนอนอยู่ มันก็จะไปไหนตัวโมตัวนี่แหละนะคะ
ช่วงหลังจากนี้พี่จะถ่ายแต่หนูแล้วนะ
ใช่ พี่จะไม่ถ่ายแมวแล้วนะ
ไม่มีตัวอื่นที่มากกว่าหนูแล้วเนาะ
ไม่มีตัวอื่นที่มากกว่าหนูแล้วนะ ตอนนี้มาเมโลได้ไปแล้วนะ ไม่มีใคร ต้องอันนี้แล้ว
ก็มาเยี่ยมทุกตัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตัวอื่นมันซ่อนอยู่ตรงไหนรู้แค่สองตัวที่มันตาย
โลก พอแล้ว
มันแค่มันมีแค่สามตัวที่มันรู้อะโดนัทไม่ได้มาเยี่ยมมาเลยคิดถึงพี่ไหม
พี่ลืมหนูกันไปแล้วพี่ขอโทษนะ
พี่ไม่ค่อยมีเวลาพี่ต้องถ่ายอย่างอื่นด้วย
วันนี้พี่จะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาหาอีกนะ เกิดมาเป็นต้นไม้ต้นนี้เถิดหนูไปเกิดใหม่แล้วใช่ไหม
อย่าเกิดมาเป็นแมวที่แม่ไม่รักแบบนี้นะโดนัท
ไปเกิดไปเป็นตัวอื่น ตอนนี้ก็ ตอนนี้เราก็จะไปเยี่ยมแมวตัวอื่นนะคะ
อืม จะหาแมวตัวอื่นจะถามแมวหาถามกับลุงติ๋วว่าแมวตัวอื่นอยู่ไหนเนาะ
ใช่ เราต้องทำได้แบบไม่ร้องไห้นะคะ
อืม
ตอนนี้เราจะไม่ร้องไห้แล้ว
ทุกคนยังจำที่ที่แบบเราถ่ายไว้ได้ไหมที่ก่อนเราจะลบคลิปอ่ะ
ไอไอคนนั้นมันขอโทษ เราไปขอโทษไอคนนั้นแล้วนะคะ ที่มันทรพีกับเรานะคะ
อืม จีแบบว่าแบบนั้นเดี๋ยวมันยิ่งด่าเขา
ก็บอกว่าขอโทษแล้วไง
เออ
เราต้องเข้าไปนะคะ
ถ้าถามหาว่าตัวอื่น
เราจะได้ไปเดี๋ยวเข้า เราต้องไปหาตัวอื่นแล้วนะคะตอนนี้เราไม่ได้แล้วไหนก็ได้เองเปิดให้หน่อย เราต้องเข้าไปถามแมว เข้าไปถามตาเรา <laughs> ตอนนี้เราก็จะไม่มีอะไรผ่านแล้วนะ
เขาล็อกไปอยู่อ่ะ
ล็อก
เดี๋ยวเราไปหาปีนเขา
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็จะไปถามนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินไปนะ <laughs> เดินเดินเดินไปตลอดเวลานี่แหละ แต่ตอนนี้แมวได้ไปกันหมดแล้วนะ ไม่ได้เจอใครแล้ว
ปิดบ้าน
พวกน้องๆ พวกน้องๆสองตัวนั้นก็ไปหมดแล้ว ใช่ไหมร้อยดาว ไม่ใช่ พวกน้องๆสามคนสามตัวนั้นก็ไปหมดแล้วใช่ไหมร้อยดาว วิมด
คือมดดำหรือไม่ใช่ มดดำแบบไหน
อย่าเดี๋ยวเราพาจะไปเยี่ยมอีกนะ อย่าทำน้องตายนะโชค นี่นะศพน้องนะ ตอนนี้เราก็ได้อันนี้ศพไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปอันนี้กันนะ คลิปหน้าเจอกันได้ไหมทุกคน
อืมเดี๋ยวจะรอ อี พี สองนะ
อี พี สองยังมาเยี่ยมน้องแมนไมโลอีก บ๊ายบายนะ
อืมถ้าไอจิวมันว่างก็จะมาถ่ายนะ
ใช่ค่ะ
แต่บ๊ายบายกดหยุดเลย
หยุดแค่หรอ
เออ